แจก 4,000 บาท คนละครึ่งพลัสเฟส 2 เริ่มวันไหนรีบฟังด่วนครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการแจกเงินคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ล่าสุดประจำวันนี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ รัฐบาลได้ออกมาประกาศว่าเตรียมแจกคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับ ก็คือปี 2569 และวันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ครับ โดยล่าสุดนะครับทางปลัดกระทรวงการคลัง เขาได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าคนละครึ่งพลัสเฟส 2 เตรียมชงเข้าครม.ให้พิจารณาในช่วงเดือนธันวาคม 68 นี้ เพื่อให้ทันจ่ายในช่วงเดือนมกราคมปี 69 นี้ครับ โดยท่านลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังท่านได้ออกมาบอกนะครับว่า โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบระบบ รวมถึงการจัดการสิทธิ์ให้กับผู้ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเฟสแรกนะครับ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม และได้รับสิทธิ์ตามเป้าหมายที่เหมาะสม แต่มีแนวโน้มว่าคนเฟสแรกจะมีโอกาสเข้าร่วมในเฟสใหม่นี้ด้วยนะครับ ท่านลวรณยังบอกอีกนะครับว่าคนละครึ่งพลัสเฟส 2 แนวคิดเบื้องต้นก็คือ หากผู้ที่เข้าร่วมเฟสแรกใช้สิทธิ์ไปแล้วคนละ 2,000 บาท ก็มีโอกาสได้เพิ่มอีก 2,000 บาทนะครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนไม่ทัน หรือยังไม่ได้เข้าร่วมเฟสแรกเลยนะครับ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมเฟส 2 และจะได้รับคนละ 4,000 บาท เพื่อให้ใช้สิทธิ์ได้เท่าเทียมกันครับ แต่ว่าณตอนนี้ครม.ยังไม่ได้ไฟเขียวนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวคิดเบื้องต้น ที่จะเตรียมเสนอให้ครม.พิจารณา ภายในเดือนธันวาคม 68 นี้ และหากครม.ไฟเขียว คนละครึ่งพลัสเฟส 2 คนที่ได้เฟสแรกแล้ว จะได้เพิ่ม 2,000 บาท ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ในเฟสแรกนะครับ หากลงทะเบียนในเฟส 2 ก็จะได้ไปเลยคนละ 4,000 บาท และก็จะสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ในช่วงเดือนมกราคมปี 69 ที่จะถึงนี้ครับสำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะครับ ใครที่กำลังรอโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ยังไงก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เดี๋ยวทางลุงพันธ์จะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดต ให้ท่านได้รับทราบก่อนใครเลยครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุด จากท่านลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ